เหมือนกับจะได้รับยาอยู่เดี๋ยวนี้ ทั้งๆที่มันใช้เวลานั้นนานพอสมควร แต่ความรู้สึกเหมือนเดี๋ยวนี้ อะไรเป็นตัวกระตือรือร้นจิตตัวนั้น ดังที่พูดให้ฟัง เดี๋ยวนี้เราก็กระตือรือร้นในการสร้างบุญสร้างกุศล หยิบยกเอาในสมัยพุทธกาล ในความ กระตือรือร้นในการกระตือรือร้นที่ต้องการประพฤติปฏิบัติ ทำคุณงามความดีในพุทธศาสนา เพื่ออบรมบ่มนิสัยตัวเองให้อยู่ในคันลองแห่งธรรม เสริมสร้างบุญภาวาสนาบารมีที่มีอยู่เดิมให้มากขึ้นมากขึ้น ไม่ยอมให้ทรัพย์นั้นหล่นหายไปไหน ไม่ยอมให้ทรัพย์นั้นสูญหายไปไหน มีแต่เพิ่มพูนพอกพูน ฝากแล้วฝากอีกในธนาคารนั้น ไม่ค่อยใช้ ใช้ก็ใช้แบบสบาย คือหาได้มากกว่าใช้ หาได้มากกว่าใช้จ่าย จ่ายมีไม่มากแต่หาได้มาก พูดถึงบุญถึงกุศล ถ้าใครทำได้แบบนั้น คนนั้นก็เป็นเศรษฐีบุญ เศรษฐีธรรม แล้วแต่ที่จะเรียกตามธรรมตามวินัย นี่เล่าถึงสมัยพุทธกาลรวมถึงปัจจุบัน สมัยพุทธกาลรวมถึงปัจจุบันที่พวกเรารู้พวกเราทราบ และได้สัมผัสสัมพันธ์มาตลอดตลอด จนเป็นที่แน่ใจตายใจว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีพ่อแม่คือพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนั้น สัตว์โลกจะลิงโลดขนาดไหน แค่สมัยปัจจุบันที่วัดป่าห้วยรินเราก็มีความรู้สึกว่าลิงโลด ที่ต้องการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปพูดถึงในสมัยพุทธกาล พ่อแม่คือพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วนั้นจะขนาดไหน ตั้งใจฟังเงี่ยหูฟังสดับรับฟังด้วยความเคารพ สิ่งที่เคยได้ฟัง หรือสิ่งที่ไม่เคยได้ฟัง ก็จะรู้ ในขณะที่ฟังธรรมนั้น ความคิดที่ผิดที่พลาด ก็เป็นความคิดที่ไม่ผิดไม่พลาด ความเห็นที่ไม่ถูกต้องไม่ตรงก็ตรงดิ่ง เข้าสู่ธรรมสู่วินัย จิตใจก็สงบเยือกเย็น สะอาดบริสุทธิ์ไร้มลทิน ในขณะฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น นิ่งสงบสว่างสวยอยู่แบบนั้น นี่คืออานิสงส์ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน ปัญญาที่ไม่มี หรือมีอยู่ไม่มากก็จะมี สติที่มี อยู่แล้วหรือไม่มีก็จะมีเมื่อมีอยู่แล้วก็จะมากเพิ่มพูนพอกพูน ปัญญาที่มีอยู่เดิม หรือปัญญาที่ไม่มีก็จะมี ปัญญาที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วก็เพิ่มพูนพอกพูน พุทธศาสนาสอนให้ใช้ปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถที่จะทราบว่า อะไรคือบุญอะไรคือบาป อะไรคือของปลอมอะไรคือของแท้ อะไรคือธรรมคือวินัย อะไรคือไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย อะไรควรไม่ควร ผู้มีปัญญาเท่านั้นจึงจะทราบได้ ในขณะฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น ลูกเพิ่งจะคิดว่าลูกอยู่ในสมัยใหม่ ขอให้ลูกคิดว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ในสมัยนั้น สองพันห้าร้อย กว่าปี อยู่ในเหตุการณ์นั้น พระพุทธเจ้ายังอยู่ไม่ได้จากเราไปไหน พ่อเราคือพุทธเจ้า แม่เราคือพุทธเจ้า ยังอยู่กับเราตลอดตลอดไม่ได้จากไปไหน คอยแนะนำพร่ำสอนเมื่อลูกเดินทางผิด คอยดูแลลูกเต้าเมื่อเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ ปกป้องรักษา ลูกเต้าให้แคล้วคลาดตลอดรอดฝั่ง คอยให้กำลังใจลูกเมื่อลูกตกทุกข์ได้ยาก คอยสรรเสริญลูกเต้าเมื่อลูกได้ดีได้ดี คอยเป็นกำลังใจให้ ลูกให้เต้า เมื่อลูกเต้านั้นต้องการสิ่งนั้นๆ ลูกต้องคิดแบบนี้ ไม่งั้นการปฏิบัติธรรมของลูกก็ไร้ผล หาใช่ธรรมใช่วินัย เป็นการนอกธรรมนอกวินัยไปเสีย อย่าคิดว่าพ่อเราแม่เราคือพุทธเจ้านั้นไม่อยู่แล้ว เราอยู่ในสมัยปัจจุบัน เป็นสมัยใหม่ยุคไฮเทคหรือยุคอะไรก็แล้วแต่ที่จะพูดกัน ลูกพึงวางภาระทั้งหมด ดังที่พูดให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้น ความคิดตั้งแต่ในอดีต ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันวางก่อน ความคิดตั้งแต่เช้าจนถึงเดี๋ยวนี้ลูกวางก่อน ลูกมีความรู้สึกว่าลูกได้อยู่ในสมัยพุทธกาล อบอุ่นด้วยธรรมด้วยวินัย อบอุ่นด้วยพ่อแม่คือพุทธเจ้ายังอยู่ ดูแลเราตลอดตลอด ไปไหนมาไหนถ้าผิดทำผิดวินัยนอกลู่นอกทางไปในทางบาปอกุศลพ่อแม่คือพุทธเจ้าตักเตือนคือธรรมคือวินัย สิ่งไหนที่เป็นไปในการถูกต้อง ตามคันลองแห่งธรรมพ่อแม่คือพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญ เราจะได้มีกำลังใจ ในการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีตามคำสอนของผู้เป็นพ่อ คือพุทธเจ้า ผู้เป็นแม่คือพุทธเจ้า จิตใจเราจะได้เบิกบาน จิตใจจะไม่ได้อับเฉา ร่างกายร่างกายที่ไม่เคยกระปี้กระเป๋าก็จะกระปี้กระเป๋า ลิงโลด จิตที่มันไม่ลิงโลดในการสร้างคุณงามความดีมันก็จะลิงโลด ลูกต้องคิดอย่างนี้ ลูกจึงจะสามารถสั่งสมบุญสั่งสมกุศลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในใจของลูกของเต้า ปัญญาของลูกจึงจะ ฉายแววในทางที่ดีในทางที่ถูกที่ต้องตามคันลองแห่งธรรม ไม่งั้นปัญญาก็ไปทางมิจฉาทิฏฐิเสีย ไม่ใช่ปัญญาในทางสัมมาทิฏฐิ นอกลู่นอกทาง นอกธรรมนอกวินัย นี่ ถ้าเรามีความรู้สึกนึกคิดแบบนี้เราจะมีความ ภาคภูมิใจ ในการเกิด เกิดมาในโลกที่เรียกว่ามนุษย์ ในชาติที่เรียกว่ามนุษย์ ภูมิใจที่ได้พบพุทธศาสนา พบพ่อแม่ผู้เลิศในไตรภพ ฟังเทศฟังธรรมตลอดตลอด จากพระโอษฐ์แก้วของพ่อแม่ตลอดตลอด บริสุทธิ์ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายและที่สุด ดื่มด่ำด้วยรสชาติแห่งธรรมนั้นตลอดตลอดไม่อิ่มพอ มรรคผลพระนิพพานเหมือนก็อยู่แค่เอื้อม เหมือนกับเดี๋ยวนี้ ขณะนี้ ที่เราจะได้รับเชื้อ แห่งธรรมชั้นนั้นๆสมควรแก่การ เอิบอิ่มตลอด ยิ้มย่องผ่องใสตลอด เพราะพ่อแม่คือพุทธเจ้าให้กำลังใจ มีความรู้สึกอย่างนี้ ท่านเรียกว่าศรัทธาธิกะ อินทรีย์ของลูกเต้าจึงจะแก่กล้าได้อย่างรวดเร็ว ไม่งั้นอินทรีย์ของ ลูกก็ไม่แก่กล้าง่ายๆ ห่วงหน้าพะวงหลัง ปัจจุบันเป็นยุคใหม่ ยุคไม่มีบุญไม่มีบาป ยุคใครดีใครได้ ใคร ฉวยโอกาสคนนั้นร่ำรวย ถ้าลูกคิดอย่างนี้ลูกก็ ไม่สามารถยังจิตใจของลูก ให้แก่กล้าในบุญในกุศลได้ ลูกต้องทิ้งทั้งหมดเสียก่อน เอาใจมาใฝ่ในบุญ ในกุศลอย่างเดียว เหมือนกับเรานั่งอยู่ต่อพระพักตร์ของพุทธเจ้า เหมือนพุทธเจ้า โปรดเราเฉพาะ คนเดียวเท่านั้นเท่านั้นไม่มีคนอื่น ลูกต้องยอมมอบกายถวายชีวิตกับผู้เป็นพ่อให้พ่อดูแลรักษา จึงจะสามารถพัฒนาจิตใจของลูกนั้นให้เข้าสู่ครรลองแห่งธรรมได้อย่างรวดเร็ว ไม่งั้นก็ไปไม่ได้ไปไม่รอด ธรรมที่อยากรู้ก็ไม่รู้ ธรรมที่อยากเห็นลูกก็ไม่เห็น ทิฏฐิมานะที่มีอยู่เดิมแล้วก็กำเริบเสบสารในใจของลูกของเต้า ถ้าลูกไม่อ่อนน้อมไม่อ่อนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เอาพ่อแม่ของไตรภพ ไว้ในจิตในใจตลอด ลูกเต้าจะลำบาก เมื่อถึงการ อวสานแห่งธาตุขันธ์มาถึงการตายมาถึง พ่อคือพุทธเจ้าแม่คือพุทธเจ้าก็ช่วยลูกไม่ได้ นี่ สมัยพุทธกาลนั้น การฟังเทศน์ฟังธรรมจึงเป็นไปด้วยความกระตือรือร้น ต่างฝ่ายก็ต่างพร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ อยากจะสดับรับฟังธรรมที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง หรือที่ได้ยินได้ฟัง อยู่แล้วก็อยากให้มันแจ้งขึ้น ความสงสัยที่มีอยู่เดิมก็จะได้หายไป ความเห็นที่ไม่ถูกไม่ต้องก็จะ ตรงดิ่งไปเมืองพระนิพพาน จิตใจก็สงบ สว่างไสว เย็นอยู่อย่างนั้น เพราะธรรมนั้นทำให้จิตใจเย็น จิตใจไม่เร่าร้อนนี่แหละ เมื่อพ่อแม่คือพุทธเจ้า ให้แล้วซึ่งธรรมรสให้แล้วซึ่งอาจซึ่งธรรมนั้น จิตใจของลูกก็จะมีแต่ความเบิกบาน ไม่มีคำว่าเศร้าหมองอีก พ่อพ่อ ของไตรภพคือพุทธเจ้าแม่ของไตรภพคือพุทธเจ้า ให้ความสุขของลูกอย่างเดียว สิ่งไหนที่เป็นความทุกข์พ่อไม่ให้แม่ไม่ให้ สิ่งไหนที่ไม่ถูก พ่อไม่บอกพ่อไม่สอนแม่ไม่บอกแม่ไม่สอน สิ่งไหนที่ถูกต้องพ่อบอกพ่อสอนแม่บอกแม่สอนแนะนำพร่ำสอนลูกเต้าด้วยความรักลูก สุดที่จะพรรณนา ผู้ที่ไม่มีกิเลสรักลูกกับผู้ที่มีกิเลสรักลูกไม่เหมือนกัน ผู้ที่ไม่มีกิเลสรักลูกนั้นเสมอต้นเสมอปลาย เบื้องต้นก็สะอาดท่ามกลางก็สะอาดบั้นปลายก็สะอาด ผู้ที่มีกิเลสรักลูกนั้น ยังอยู่ในไตรลักษณ์ญาณ บางครั้งก็รัก บางครั้งก็เกลียด แต่พ่อแม่ของไตรภพคือพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ไม่มีกิเลส